คนบางคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แย่ๆผมบอกเลยนะว่าบางทีเขารู้นะว่าความสัมพันธ์นี้มันแย่ความสัมพันธ์นี้มันทำให้เขาเสียใจมันทำให้เขารู้สึก toxic มันทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดไม่ว่าจะเป็นทั้งร่างกายหรือจิตใจอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าทำไมรู้ทั้งรู้ว่ามันแย่แต่ว่าไม่สามารถออกมาได้มันมีเหตุผลหรือมีความคิดอะไรที่มันมาฉุดรั้งเราให้เราไม่สามารถออกจากความสัมพันธ์นี้ได้คลิปนี้ผมจะมาบอกครับว่าทำไมเราถึงออกจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ทั้งที่รู้ว่ามันแย่มาเริ่มกันเลยครับข้อที่1ครับก็คือยังมีหวังว่าเขาอาจจะเปลี่ยนได้คนส่วนมากที่ติดข้อนี้ครับมักจะติดในจุดที่ว่าเรามักจะยึดภาพจำเขาในตอนแรกๆที่แบบว่าเขาเข้ามาทำดีกับเราอบอุ่นอยู่ด้วยสบายใจเป็นรอยยิ้มให้เราเป็นความสุขให้เราแล้วเราก็ยึดติดภาพตรงนั้นน่ะจนในวันที่เขาทำตัวแย่แล้วเราก็ยังไม่สามารถสลัดความรู้สึกนี้ออกไปได้ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่า first impression bias มันคือความอคติกับความประทับใจแรกพบซึ่งหลายคนน่ะเป็นข้อนี้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาจะกลับไปเป็นแบบเดิมเป็นคนที่แบบเคยอบอุ่นเคยรักเรามากๆเหมือนเดิมแต่ผมบอกเลยนะว่าหลายๆครั้งมันไม่เป็นแบบนั้นบางทีตัวตนที่คุณเคยรู้จักเขาตอนแรกมันอาจจะไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงก็ได้ตัวตนที่แท้จริงของเขาอาจจะเป็นตอนนี้ต่างหากแล้วคุณก็ยังรอเขาพยายามเปลี่ยนเขาซึ่งผมบอกนะครับว่าการที่ใครสักคนหนึ่งจะเปลี่ยนนะครับเขาไม่เคยเปลี่ยนเพราะความดีของเราแต่เขาจะเปลี่ยนเพราะเขาอยากจะเปลี่ยนเองเท่านั้นเขาถึงจะเปลี่ยนเพราะฉะนั้นถ้าใครตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ครับรีบออกมาให้ไวเพราะเขาไม่เปลี่ยนแน่นอนต่อมาข้อที่2ครับก็คือเสียดายเวลาที่ผ่านมามันเป็นธรรมชาติของคนเราครับที่เวลาเราลงทุนให้ใครสักคนหนึ่งไปเยอะมากๆครับเรามักจะอยากได้สิ่งที่มันคู่ควรกลับคืนมาคุณลงทุนเวลาในความสัมพันธ์นี้ไปมากลงทุนความรู้สึกในความสัมพันธ์นี้ไปมากลงทุนเงินในความสัมพันธ์นี้ไปมากแล้วคุณรู้สึกว่าคุณลงมาเยอะแล้วอะไม่แปลกครับที่คุณอยากได้กลับคืนมาเพราะคุณรู้สึกเสียดายทุนที่คุณลงไปเสียดายเวลาที่มันผ่านมาแต่บางทีคุณลืมนึกครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรเสียดายอะไรกันแน่ในชีวิตเราเวลาที่มันผ่านไปแล้วหรือเวลาที่ยังเหลืออยู่อะไรคือสิ่งที่สำคัญกว่ากันแล้วคุณลองมานึกดูว่าเวลาที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้เพียงเพราะคุณเสียดายเวลาที่ผ่านไปแล้วอะมันยิ่งทำให้ความทุกข์ของคุณในความสัมพันธ์มันเพิ่มวันไปเรื่อยๆทีละวันทีละวันทีละวันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นปีแล้วคุณก็ยังอยู่ตรงนี้เพียงเพราะคุณเสียดายเวลาที่ผ่านมาแล้วเวลาที่เหลืออยู่คุณต้องอยู่เป็นทุกข์ไปแบบนี้หรอลองไปคิดทบทวนให้ดีครับต่อมาข้อที่3ครับก็คือกลัวที่จะต้องอยู่คนเดียวด้วยความที่คุณรักเขามากคุณเลยเอาเขาเป็นโลกทั้งใบเป็นความสุขของคุณเป็นความสบายใจของคุณเป็นทุกอย่างในชีวิตคุณและคุณก็ไม่เคยคิดถึงชีวิตที่คุณไม่มีเขาแต่พอวันหนึ่งเขาทำตัวแย่ใส่คุณไม่ใส่ใจคุณละเลยคุณทำร้ายจิตใจคุณให้คุณบอบช้ำมากๆคุณก็รู้สึกว่าเอ้ยคุณไม่กล้าที่จะออกไปจากเขาเพราะอะไรเพราะคุณไม่เคยคิดว่าชีวิตที่ไม่มีเขามันเป็นยังไงและคุณไม่อยากเสียโลกใบนี้ไปกลายเป็นว่าอะไรกลายเป็นว่าคุณก็ไม่กล้าออกไปใช้ชีวิตเพียงลำพังเพราะกลัวว่าจะเหงาไม่อยากไปเริ่มต้นกับใครใหม่แล้วก็เลยทนอยู่ในความสัมพันธ์แย่ๆแบบนี้ไปก่อนละกันในใครเป็นแบบนี้บ้างครับต่อมาข้อที่4ครับก็คือมีพันธะผูกพันอยู่รู้แหละความสัมพันธ์นี้มันแย่มันไม่มีความสุขแต่พันธะผูกพันมันสำคัญกับชีวิตเราอะเช่นแบบมีลูกไม่อยากให้ครอบครัวแตกแยกเพราะรักลูกมากก็เลยต้องอยู่ไป มีงานที่ต้องทำด้วยกันต้องคุยกันตลอดก็เลยทำให้ไม่สามารถเลิกกันได้มีบ้านที่ผ่อนด้วยกันตกลงกันไม่ลงตัวมีหนี้ที่ยังค้างอยู่และต้องร่วมกันใช้หนี้ไอ้พันธะพวกนี้ครับเป็นพันธะที่ทำให้คนเราเนี่ยต้องอยู่ด้วยกันต่อให้ไม่อยากอยู่ก็ตามต่อมาข้อที่5ครับก็คือคุณไม่เคยเจอความรักที่ดีครับบางทีครับการที่เราไม่เคยเจอความรักที่ดีครับเราไม่รู้ครับว่าเฮ้ยความรักที่ดีมันควรจะเป็นยังไงคุณคิดว่าเอ้ยแค่นี้มันก็โอเคแล้วนี่คือหน้าตาความรักที่คุณรู้จักมันก็แย่ๆแบบนี้แหละบางทีอาจจะมาจากการที่คุณถูกเลี้ยงดูในวัยเด็กคุณก็ไม่เคยได้รับความรักที่ดีคุณมีแฟนมาแต่ละคนคุณก็ไม่เคยเจอแฟนดีๆคุณเลยคิดว่านี่คือเรื่องปกติของความรักในความเข้าใจของคุณจากประสบการณ์ของคุณมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าฝืนได้ทนได้แต่ถ้าหากว่าคุณเคยเจอแต่ความรักดีๆมามีครอบครัวที่ดูแลคุณเป็นอย่างดีให้ความรักคุณเต็มที่มีแฟนที่ดีกับคุณตลอดคุณจะไม่มานั่งทนกับความสัมพันธ์แย่ๆเลยเพราะว่าคุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับอะไรและคุณเคยเจอความรักที่ดีมาแล้วซึ่งนี่แหละครับคือ5ข้อที่เป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่เจอความรักแย่ๆถึงไม่สามารถออกมาได้ผมบอกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ออกมาไม่ได้เนี่ยมันไม่มีจริงหรอกครับเราสามารถออกมาได้หมดแหละมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราตัดสินใจไหมแค่นั้นเองคำว่าตัดสินใจเนี่ยมันฟังดูเป็นคำสั้นๆนะคำนี้มันมีความหมายมากเพียงแค่เราทำตรงนี้ได้อะตัดสินใจแค่คำเดียวปัญหาที่มันหนักใจคุณมาทั้งชีวิตมันก็จบได้แล้วมันอาจทำให้คุณเสียใจทุกข์ทรมานในการที่คุณเสียเขาไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วชีวิตคุณก็จะดีขึ้นครับเพราะโดยปกติแล้วคุณก็อยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุขดีก่อนที่คุณจะมาเจอเขาหลังจากที่คุณเจอเขาแล้วเลิกกับเขาแล้วทำไมคุณจะอยู่ไม่ได้คุณแค่คิดว่าคุณอยู่ไม่ได้เองถ้าหากใครรู้สึกว่าเฮ้ยกลัวการอกหักและรู้สึกว่ามันยากที่จะผ่านไปผมบอกนะวิธีการที่เราจะทำให้ความอกหักเนี่ยมันหายไปได้แบบหมดจดเนี่ยมันมีจริงๆแต่มันอาจต้องใช้เวลาสักหน่อยถ้าหากว่าคุณใช้วิธีมันถูกต้องมันก็ใช้เวลาน้อยและถาวรกว่าแต่ถ้าหากว่าคุณใช้วิธีที่ผิดก็ใช้เวลานานและไม่ถาวรซึ่งถ้าหากว่าใครอยากรู้วิธีที่ถูกต้องรวดเร็วและถาวรนะครับคอร์ส Delete ช่วยคุณได้ครับคอร์สนี้จะบอกหมดเลยว่าวิธีการจัดการความคิดในหัวให้มันหมดจดให้มันไม่ย้อนกลับมาทำร้ายคุณอีกได้ต้องทำยังไงถ้าหากว่าใครสนใจนะครับคุณสามารถแอดไลน์ที่ @Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ